สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันแล้วนะคะ กลับมาเข้าครัวกับนกแล้วค่ะ วันนี้นกพามาทำเมนูล้างตู้เย็นค่ะ รื้อตู้เย็นมีอะไรเรื่อยๆอยู่ในตู้เย็นนะคะ เอามานึ่งนะคะ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มแซ่บๆกันค่ะ วันนี้นกก็เอากุ้งที่เหลือจากนกทำเมนูวันก่อนนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ ที่เหลือจากนกทำหลายอาทิตย์แล้ว แล้วปลาหมึกนี่แช่อยู่ในตู้เย็นนะคะแช่ฟรีซอยู่ในตู้เย็น ก็เอาออกมาลวกด้วยนะคะ ก็ลวกปลาหมึกแล้วก็ลวกกุ้งค่ะ พอปลาหมึกกับกุ้งได้ทีนะคะ ทีนี้เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันค่ะ วันนี้นกเลือกเป็นวิธีการตำนะคะ แทนจะเป็นวิธีการปั้น แต่ถ้าใครไม่อยากตำก็ปั้นก็ได้ค่ะ ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้นกทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถั่วตัดด้วยนะคะ ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่หัวเทียม ใส่รากผักชี แล้วก็ใส่หลีปีนะคะ วันนี้นกใช้เป็นหลีปีพริกจินดาค่ะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากัน พอตำทุกอย่างให้เข้ากันตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เนื้อของส่วนผสมนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ส่วนผสมที่นกใส่ไปเมื่อกี้เป็นเกลือนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสไปสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน ตำๆๆทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะใส่ถั่วตัดนะคะ ที่นกใส่ถั่วตัดลงไปนะคะ เพราะว่าเพิ่มความหอมของน้ำจิ้ม แล้วก็ทำให้น้ำจิ้มเข้มข้นขึ้นนะคะ วันนี้ทำเมนูง่ายๆค่ะ เมนูล้างตู้เย็น เรียกว่าเมนูนี่เป็นเมนูล้างตู้เย็นแล้วกันค่ะ แต่รับประกันความแซ่บแล้วก็ความอร่อยค่ะ อันนี้นกใส่เป็นเขาเรียกอะไร น้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ รสชาติตามความชอบเหมือนเดิมนะคะ นกไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ก็คือชอบรสชาติไหนก็ชิมไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็บีบน้ำส้มนาวใส่ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ลองชิมดูสักนิดนึงค่ะ ได้แล้วนะคะ เมื่อกี้รื้อตู้เย็นนะคะ แล้วก็ไปเจอเป็นเขาเรียกลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลายังเหลืออยู่นะคะ ก็เลยเอามาลวกเพิ่มค่ะ ลวกสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาตักขึ้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่คือกุ้งที่นกลวกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะที่เหลือ แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ นี่รับรองได้เลยว่าเมนูนี้นะคะแซ่บมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเมนูล้างตู้เย็นที่ไม่เบื่อเลยนะคะ เรามาตกแต่งสักนิดนึงค่ะ โรยเป็นเรียกกระเทียมเจียวค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปสักนิดนึง แล้วก็ตกแต่งสักนิดนึงค่ะ เพื่อสีสันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไอเดียนะคะสำหรับเมนูอาหารเย็นนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เซฟไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ